กลับมาสู่การล่าฝันกับ True Academy Fantasia กันต่อนะครับ ขณะนี้เรากำลังจะขึ้นโชว์ที่ 4 นะครับชายหนุ่มสองคนนี้เขาจะบอกว่า เขาไม่ใช่คนพิเศษนะครับ พบกับเจมส์ V10 และทีม V19 ครับ
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่าง และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมาย เป็นแค่คนหนึ่งคน
หน้าตาก็ธรรมดาค่อนข้างไม่พิเศษ ไม่ได้สวยงามอย่างคนไหน และยังเป็นคนที่ไม่เคยมีความมั่นใจ ไม่สักอย่าง
แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่
ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล
คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอยู่บ้างไหม เพราะคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ หลงรักเธอมานานแล้ว ดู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  แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร ให้กับใคร เขา ให้ตลอดกา คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอย่างคนไหน เพราะมีคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ มาขอรักเธออยู่ตรงนี้ ถ้ามีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ มาขอรักเธอ จะยอมไหม
V10 และ V19 ครับเชิญคุณแมวครับ
ก็รู้สึกว่า เป็นคน ไม่พิเศษจริงๆ <laughs> รู้สึกว่ามันเฉยๆนะฮะพี่รู้สึกว่าเฉยๆ เหมือนอย่างเจมส์จริงๆแล้ว การที่จะเน้นคำหรือว่ามี accent มีน้ำหนักหนักเบากับคำบางคำเนี่ยสามารถทำได้แต่พี่มีความรู้สึกว่า มันไปเรื่อยๆไปหน่อย คำถาม มันเป็นอย่างเงี้ยฮะพี่ไม่รู้สึกว่าเรามีความฉะฉานอะไรในการออกเสียงนะครับอันนี้ต้องไปปรับปรุงนะครับ ส่วน ทีมทำได้ดีขึ้นนะครับเรื่องของการ move การ acting อะไรต่างๆก็ทำได้ดีขึ้นแต่คิดว่าถ้าเกิดร้องเพลงด้วยกันเนี่ยอาจจะต้อง cooperate หรือว่า ประสานงานกันให้ดีกว่านี้นะครับผมโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ
คุณtataครับ
สวัสดีครับทีม สวัสดีครับเจมส์ แบวอะลูก แบวแบว <laughs> จะโตไหมเนี่ย
โตครับโตครับ
คือพี่อยากเห็นเจมส์กับทีมเนี่ยนะ คือ 20 คนในบ้านพี่อยากเห็น2คนนี้โตบ้าง อยากเห็นแล้วดูแบบเท่บ้างอะไรเงี้ย แต่ด้วยโจทย์เพลงของอาทิตย์นี้เนี่ยโชคดีที่เป็นโจทย์เพลงที่ค่อนข้าง ง่ายๆ แล้วก็ร้องง่ายนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยพี่อยากฝากไปถึงทั้งเจมส์แล้วก็ทีมว่า เราจะต้องโตแล้วเราก็จะต้องร้องอะไรที่มันยากกว่านี้ แต่ด้วยอาทิตย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราแบ๊วเราก็เป็นไปตามแบ๊วก็วันนี้ก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ว่ายังไงก็ทำได้โอเคครับ ทั้งคู่ก็แบ๊วสมกับเพลงครับ ไม่พิเศษครับ ก็ <laughs> ไปตามนั้นนะครับลูก
พี่ไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับเจมส์ครับทีมครับ ทีมก่อนนะครับทีมดีขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วเยอะนะครับ เริ่มควบคุมตัวเองได้แล้วนะครับอาจจะมีสั่นบ้างอยู่แต่ก็โอเคดีขึ้น การร้องพี่ว่ากระแทกเสียงมากเกินไปมันฟังไม่สบายนะครับแล้วก็ส่วนน้องเจมส์เนี่ยก็ ซึมอ่ะมันร้องแบบเหมือนคนไม่มีแรงเพิ่งง่วงนอนเพิ่งตื่นขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วใครอายุมากกว่า
เจมส์
อ๋อดูเด็กกว่าเยอะเลย การร้องนะ <laughs> คือดูแล้วดูพี่รู้สึกเหมือนเด็กกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นให้มากกว่านี้นะครับ ตอนร้องรวมกันปั๊บนี่โอ้โห อายุตกลงมาเยอะเลยนะเลื่อนชั้นลงมา เป็นมัธยมคือเราทำได้ไม่ค่อยดีการประสานงานไม่ค่อยดีซ้อมน้อยแน่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของ ad-lib ช่วงประสานดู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 มันเป็นคำๆหมดเลยไม่รู้ดูอะไรกันนะตรงนี้ เจมส์เรื่อง groove ต้องเน้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งสำคัญที่สุดต้องพัฒนาตัวเองให้เยอะๆเลยนะครับทั้งสองคนมีจุดอ่อนเยอะแยะมากมายครับพัฒนาครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ V10 และ V19 ครับ ในช่วงหน้าเราจะมาสนุกสนานกับ2โชว์นะครับ จาก ชาย 2 หญิง 2 กับ True Academy Fantasia
Academy Fantasia.